สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำสร้อยนะครับ สร้อยแบบไหน เดี๋ยวผมโชว์สร้อยก่อน สร้อยจะออฟประมาณนี้ครับ แต่ว่าสร้อยที่ว่าผมมีมันจะอ่านไม่ตรงนะ ก็คือไม่ได้เป็นความเสียหายของศูนย์นั่นเอง ผมจะทำสร้อยตัวนี้ครับ แต่ว่าเอาออฟคล้ายๆแบบนี้ครับ นี่มันจะยากตรงออฟตรงเนี้ย3ออฟนี้ซึ่งเป็น3ออฟบอสอยู่3หน้า แล้วก็มี1ออฟบนครับ โอเคครับ ไปทำกันเลย อันดับแรกนะครับ ผมเตรียมสร้อยมาประมาณ 4-5 เส้นครับ ผมจะใช้การถ่ายโอนเอานะครับ ไปที่เส้นแรกครับ เส้นแรกก็จะเป็นเวลต่ำๆหน่อยนะครับ สร้อยอะไรก็ได้ครับ ที่ไม่ใช่สมุนนะครับ เลือกอำนาจก่อน เลือกเป็นมิลาซิตี้นะครับ ก็คือออฟที่เราอยากได้ก็คือตรงนี้นะครับ โอเค ก็เลือกไปเลย กดอติชาไปเลยครับ ก็ได้ออฟมาแล้ว อันนี้ก็ไปหาอีกตัวหนึ่งที่เราจะถ่ายโอนใส่ ก็เป็นเส้นนี้ก็ได้ครับ แล้วก็เลือกอีกที่มีอำนาจอีกออฟหนึ่งนะครับ ก็คือเส้นนี้ก็ได้ เดี๋ยวเราทำไล่ขึ้นไปก็ได้ครับ นี่ใช่ไหมครับ คาปี ก็ใส่ไปเลยครับ ตรงนี้ไม่ต้องทำออฟนะครับ เรามาปลดล็อกกันก่อน เส้นไหนเส้นนี้ โอเค ไปถ่ายโอนกันครับ ปึ๊บปึ๊บ ถ่ายโอน เลือกเป็นถ่ายโอนล็อกหน้านะครับ มันจะได้โอนออฟหลังไป นี่ ต้องมี6ออฟด้วยครับ ถึงจะสามารถถ่ายโอนได้ ออฟต้นนะครับ แล้วก็เลือกออฟหน้าอันไหนก็ได้ เลือกไปออฟหนึ่งครับ สร้างเราถ่ายโอนไปเลยครับ ปึ๊บปึ๊บ เสร็จแล้ว ไปกันต่อครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็กดเสริมให้ครบ ปึ๊บ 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 ให้ครบ6ช่องก่อนนะครับ ถึงจะใช้สามารถใช้เซอร์เบนได้ครับ นี่เราก็มาเซอร์กันเลย เราต้องดูก่อนว่า ออฟนั้นมันมีไหมนะครับ นี่ทุกครั้งที่โดน มีอยู่นะครับ ก็ซื้อทิ้งไปออฟหนึ่งครับ ออฟอะไรก็ได้ครับ แล้วก็ไปลบหน้าครับ ปึ๊บ แล้วก็ทำอย่างนี้ครับ จนกว่าจะได้ออฟที่ว่าเราอยากได้ครับ เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ว่าผมได้ออฟนั้นเลยดีกว่านะครับ นี่ครับ ผมก็เซอร์ขึ้นไปแล้วก็ลบจนได้ออฟนี้แล้วครับเพราะที่ผมต้องการแล้ว ตอนนี้มี2ออฟแล้วนะครับ อันนี้ ต่อไปเราจะทำออฟที่3นะครับ ก็เลือกเป็นตัวนี้ก็ได้ครับ ปึ๊บมาแล้วก็ ใส่อำนาจ ออฟที่3ของเราครับ นี่เราทำเรียงขึ้นมานะครับ นี่ออฟนี้ โอเค ปึ๊บ ปลดล็อกครับ ไปถ่ายโอนกันต่อครับ การถ่ายโอนทุกครั้งจะใช้ ทองมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ถ่ายโอนแบบเดิมถ่ายโอนล็อกหน้าครับ นี่เหมือนเดิมครับ ล็อกออฟอะไรก็ได้ครับไปครับ ใช่ครับนี่ ก็มาทำเหมือนเดิมครับ เซอร์หา อีกออฟครับ ก็เสริมให้ครบครับ โอเคครบแล้วก็เซอร์ออกครับ เซอร์ทิ้งไปครับ แล้วบนเหมือนเดิม เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ว่าผมได้3ออฟเลยนะครับ มาแล้วครับ ได้3ออฟที่เราต้องการแล้ว ต่อไปไปทำออฟที่4กันเลยครับ ออฟที่4ก็คือออฟบนนะครับ ผมก็จะโอนใส่อุปกรณ์หลักของเราเลยครับ ที่ว่าเราจะทำก็คือเส้นนี้ครับ ออฟบน เดี๋ยวไปหาออฟกันก่อนนะครับ ก็คือออฟอะไร ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะ นี่ครับ เมื่อโดนเป้ามีโอกาสได้รับเอฟเฟกต์บทขยี้ครับ ออฟนี่แหละครับ ใส่อำนาจเลยครับ แล้วก็ปลดล็อกเหมือนเดิมครับ แล้วก็ไปดูที่สร้อยเส้นนี้ปลดล็อกไว้แล้ว โอเคครับ ไปกันเลยครับ ถ่ายโอนเหมือนเดิมครับ ถ่ายโอนล็อกหน้า นี่ครับปึ๊บปึ๊บ เลือก1ออฟผมเลือกออฟนี่ไปนะครับ ถ่ายโอนครับ นี่ครับ ใช้2ล้านเลยรอบนี้ เสริมให้ครบเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวผมดูก่อนว่า เซอร์ tier 7ลงไปมันจะมีอะไรบ้างนะครับ แน่เซอร์ tier 7ลงไป 50-50% นะครับ น่าเซอร์ไหม เดี๋ยวผมเซอร์ลงไปเลยดีกว่านะครับ เพื่อจะได้โอกาสได้ออฟนี่ครับ ถามว่า มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แต่ก็ถ้าเอาไปคราฟก็โอเคนะครับ เอาซื้อลงไปดีกว่าครับ ปุ้ม โอเค ได้ออฟที่เราต้องการเป็นสีออฟเลยครับทีนี้เรามาทำออฟสุดท้ายของเราครับ ผมก็จะกดจนกว่าจะได้ออฟนี้นะครับ มีโอกาสอยู่ที่ 0.2 ก็ใช้หน้าเยอะพอสมควรเหมือนกันครับ ก็ล็อกไปเลยครับ ก็เดี๋ยวตอนได้เดี๋ยวผมตัดไปตอนนู้นเลยก็ได้นะครับ ตามนะครับ นี่ได้มาแล้วครับ แต่ถ้าทำ2ออฟมา มันจะมีโอกาสออกยากมากก็คือ เบสพวกนี้ครับ เบสกาย เบสอะไรต่างๆนะครับ แต่ถ้า3ออฟมันจะมีโอกาสออกง่ายกว่านี้ เดี๋ยวผมลองไปลบ กันครับ มันจะออกมะนาว ลบมะนาวไหม ออกไม่ออกครับ ทำกันต่อครับ
Open eye, feel the waves
เดี๋ยวผมตัดไปตอนนู้นเลยนะครับ ผมลืมอีกขั้นตอนหนึ่งครับ ก็คือเราต้องกด นี่ก่อน แต่เราก็ลบหน้าออกก่อนนะครับ เรากดเวสเปอร์ก่อน ลืมไปครับ เดี๋ยวลองกดมี4เม็ด ถ้าไม่ได้ก็คือไม่ซื้อแล้วนะครับ เพราะว่าผ่าซีซั่นแล้ว ลองกดก่อน ออฟนี้ ไม่ดีเท่าไหร่ครับ ต่อครับ ต่ออีก2ครั้ง น่าจะ <laughs> เละครับ <laughs> ตามนั้นครับ เดี๋ยวกดหน้าต่อครับ
Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You can make me move. Can make me move. Can make me move. Can make me.
โอเคครับ ก็ได้ประมาณนี้แล้วกันครับ ออฟที่ได้ก็ประมาณนี้แล้วครับ ส่วน เดี๋ยวมีเวสเปอร์ก็ค่อยมากดใหม่ก็แล้วกันนะครับ โอเคครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับชมในวันนี้ครับ ขอบคุณครับ